อันดับแรกก่อนครับก็ต้องขอโทษนะครับ หลายๆคนที่อาจจะมองว่าไม่เหมาะสมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ความผิดของผมเองเพราะว่ามันเป็นอินสตาแกรมของผมที่ผมลงไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจตนาคือเราไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ ออกมาแบบ ดูแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะดูแบบล่อแหลมอะไรอย่างนั้นด้วยความที่โอเคนี่ก็ภรรยาผมใช่ปะแล้วนี่ผมก็เล่นโดยที่การเล่นตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่า ในมุมนึงมันก็ไม่ได้แบบว่าดู อุ้ย <laughs> มันอาจจะไม่ได้ดูแบบว่า
มาดูให้ค่ะ
ไม่ได้ดูแบบว่า อันในมุมของผมเองอาจจะไม่ได้ดูในมุมของการแบบลามกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออยากจะให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายกันบางทีการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายต้องเล่นได้แค่คนเดียวบางทีเราสามารถชวนภรรยาที่เรารักหรือคน รักที่เรารักหรือเพื่อนๆอย่างเงี้ยมาเล่นด้วยกันก็ได้และพอดีว่าอันเนี้ยมันเป็นคลิปหนึ่งที่เพื่อนส่งมาให้เราเราก็เห็นว่าเอ้ยมันน่ารักจังเลยเรามองภาพแรกคือความน่ารักก่อนเราก็เลยทำตามพอทำตามเสร็จปุ๊บพอออกไปปั๊บเนี่ย เราก็ตกใจมีคนแชร์แล้วแบบเยอะแยะมากมายเรา
ไม่ซึ่งจริงๆทางโซเชียลของเราเองคนก็จะบอกเฮ้ยน่ารักเดี๋ยวจะไปแท็กแฟนว่าเฮ้ยเนี่ยฉันขอท่านี้บ้างสิก็คือจะเป็นการแบบท้าๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่างบางคนผู้ชายก็จะบอกว่าไม่ไหวหรอกเธออ้วนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะแบบเออมาเลยจัดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรายังไม่ได้เห็นกระแสดราม่ามากยันไปไหนสักที่หนึ่งแล้วก็มีคนมาถามหนูก็เลยบอกวิมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเพื่อนพี่แมนนะคะ
ซึ่ง ใช่ครับ อืม
เขาจะส่งเหมือนประมาณว่าคลิปแบบเนี้ยมาให้เราตลอด ก็คือจะมีท่าที่แบบว่าหลายๆท่าที่เคยลงเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็ทำตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนก็เออไปทำกันบางคนก็ทำแล้วก็แท็กมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันคงไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับ
ร้ายแรงหรือดราม่าอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ร้ายแรงแต่ว่าจริงๆในมุมของความแรงอาจจะเป็นตรงแคปชั่นของผมอะครับซึ่งอาจจะดูแบบว่าตลกตลกแล้วอาจจะมีแบบแนว18บวกเล็กๆซึ่งอาจจะเป็น character ที่ผมแบบก็ลงมาระดับหนึ่งแล้วอะครับเพราะว่าผมเห็นว่าเออแฟนๆนะชอบในความแบบตลกทะลึ่งแบบคิกขุของผมแบบรักแบบรักภรรยาแล้วก็มีแซวกันหวานๆแล้วอาจจะตบท้ายด้วยความแบบทะลึ่งเล็กๆอะไรเงี้ยครับซึ่งพออันเนี้ยมันเป็นแคปที่แบบมีท่าทางด้วย แล้วดันมีลงท้ายแบบว่าเฮ้ยแบบเดี๋ยวไม่ครบเซตนะอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นก็เลยทำให้เกิดดราม่ากันไปซึ่งอันนี้ก็ต้องขอโทษก่อนเลยครับขอโทษก่อนอันดับแรก
ขอโทษด้วย ค่ะ
ส่วนตัวซีเรียสไหมคะที่อยู่ๆก็เกิดกระแสดราม่า
ครับ ส่วนตัวผมซีเรียสเขามากกว่าในตัวผม ผมก็มองว่าอะต่อไปอาจจะต้องดูการออกกำลังกายที่มันอาจจะแบบไม่ได้ล่อแหลมขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เกรงใจครอบครัวเขาอะไรเงี้ยคุณแม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ คงจะต้องเลือกวิธีการลงแล้วก็ยังคงไม่หยุดในเรื่องของการออกกำลังกายก็คงจะทำต่อไปอาจจะต้องเป็นการแบบเป็นเทรนด์คู่รักที่ออกกำลังกายแบบน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ทำตามกันได้ยิ้มกันอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนแบบวิธีการนำเสนอเพิ่มไปตรงนั้นมากกว่าครับ
อย่างบางคอมเมนต์ที่เขาว่าเหมือนว่าเราสร้างกระแสอย่างเงี้ยพี่แมนรู้สึก
ผมลงมาตลอดนะครับจริงๆแล้วเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยลงมาแบบบ่อยมากเลยแล้วก็แต่แค่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นท่าทางที่มันดูแบบ อุ้ยล่อแหลมไปไหมแค่นั้นเองผมว่าไม่ได้มองการสร้างกระแสใดๆนะครับแค่เน้นว่าเป้าหมายคือออกกำลังกายคลิปน่ารักที่เพื่อนส่งมาก็ทำตามจบเลยแค่นั้นเลย
หรืออาจจะเป็นแบบจริงๆเราลงแบบเนี้ยมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแบบช่วงนี้อาจจะเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นคนติดตามเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะมี
ครับ
กระแสมากขึ้นด้วยอะค่ะส่วนหนึ่ง
คู่เราหวานเกินไปหรือเปล่า
จริงๆในแคปชั่นส่วนใหญ่หรือว่าภาพที่ออกไปจริงๆก็ไม่ได้หวานซะทีเดียวนะคะก็จะมีกัดกันบ้างหยอกล้อกันบ้างแกล้งกันบ้างแล้วก็อาจจะมีหวานบ้างซึ่งจริงๆแล้วทุกคู่รักก็จะเป็นแบบนี้แหละก็มีแกล้งกัน โกรธกันก็มีค่ะแล้วก็เถียงกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือตาม
ครับ
IG เลยค่ะ
สำหรับผมผมว่าไม่ได้หวานไปครับเป็นหวานปกติมากกว่าครับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาหมั่นไส้กันผมก็จะเพิ่มหวานไปอีกให้อีกเต็มที่แล้วแต่แบบ
<laughs>
request level กันมาได้ครับแค่นั้นเอง
แต่พี่แมนบอกว่าเกรงใจครอบครัวพี่เกลอย่างครอบครัวพี่เกลว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
แม่หนูไม่ซีเรียสเลยค่ะแม่บอกว่ามีคนรักก็ต้องมีคนไม่รักเราอยู่แล้วถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วคนที่รอบข้างเรามีความสุขแล้วเวลาทุกคนมาเม้นหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบเฮ้ยน่ารักจังเลยมันเป็นคนพื้นที่ที่แบบรอบตัวเราแล้วทุกคน happy ไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ happy ด้วย
อย่างนี้พี่แมนจะต้องลดแคปชั่นที่มัน18บวกอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องลดนิดนึงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบบางทีเขาเล่นเกินไปแล้วเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งที่เขาเล่นเนี่ยมันมีส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีเขาลงเงี้ยหนูไม่เห็นอีกทีนึง2 ชั่วโมงผ่านไปแบบเฮ้ยพี่แมนรูปนี้ต้องลบเลยนะก็มีบางทีลงไปแล้วแล้วลบไปอันนี้ก็มีค่ะมีเหมือนกัน
คือ ผมชอบแหย่เขาครับบางทีเวลาเขาหลับอย่างเงี้ยผมก็จะแอบแบบถ่ายเขาตอนแบบหลับท่าแบบตลกหรือแบบจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกปลาทูนั่งกับพื้นแบบยกขาขึ้นมาข้างนึงกินอย่างเงี้ยผมก็จะแอบถ่ายแล้วผมชอบเอาไปเล่นแคปชั่นมากๆเลยผมมาชอบอะไรที่มันดู real แล้วก็ดูแบบ ง่ายๆแบบเนี้ยครับแล้วบางทีเขาก็เอาคืนบ้างแอบถ่ายผมตอนแบบ ตอนหลับแล้วกลนดังๆตอนตี 4อย่างเงี้ยแอบเปิดไฟแล้วแบบมาไลฟ์ไลฟ์ผมอะไรเงี้ยก็คือจะเอาคืนกันในมุมแบบนี้มากกว่าซึ่งผมก็มองว่าแบบ
ไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยมันก็น่ารักอีกมุมนึงแค่อยากให้เห็นในมุมแบบ
เหมือนแชร์ประสบการณ์แล้วเราก็จะถามเหมือนประมาณว่าถามเพื่อนใน
ในความแชร์ประสบการณ์
IG ถามเพื่อนใน Facebook อะค่ะว่าเนี่ยถ้าเจอผู้ชายนอนกรนทำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยแม่บ้านทั้งหลายก็จะคนทุกคนก็จะแบบถีบเลยค่ะเตะเลยค่ะดันไปเลยค่ะ ให้นอนนอกห้องเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาคนเวลาพี่แมนไปไหนใช่ไหมคะเออคุณสีคะเนี่ยพี่แมนไปทางนี้ทางนี้ทางนี้คุณสีรู้หรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อป่าวว่าชีวิตผมไม่ได้ปกติเลยนะทุกวันเนี้เขาจะมีสมาคมแบบแม่บ้านนะครับแล้วก็แอบแบบถ่ายผมบางทีผมไปเดินกับเพื่อนหรือบางทีผมไปแอบกินข้าวนั่งคนเดียวเขาจะแท็กมาหาเกลตลอดว่าเนี่ยพี่แมนแอบมาที่นี่นะพี่เกลรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีวงจรปิดอะครับผมก็เลยรู้สึกชีวิตผมไม่ปลอดภัยเลยอะไรเงี้ยแต่ก็จะเป็นสนุกสนุกมากกว่า
สมุนแม่บ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนุกดี ค่ะ